นี่คือสูตรลับน้ำซุปของร้านเรา จะเน้นความเข้มข้นจากเครื่องเทศ ส่วนเครื่องเทศก็จะมี
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณไอซ์คุณไอซ์มาบอกสูตรฉันแบบนี้จะดีเหรอคะ ฉันเป็นลูกน้องคุณบัวลอยนะคะ
ฉันอยากให้เธอทำงานอยู่ที่นี่ ไม่อยากให้เธอกลับไปทำงานที่ร้านนั้นอีกแล้ว คือฉันไม่อยากให้เขาหลอกใช้งานเธอแบบนั้นอีกอะนี่ ถ้าเธอจำสูตรไม่ได้เนี่ย เอาสมุดมาจดก็ได้นะ
นี่ คุณไว้ใจฉันเหรอคะ
ใช่ ก็ดูเธอไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรนี่ แล้วก็อีกอย่างนะ อนาคตเนี่ย เธอจะเอาสูตรของฉันไปเปิดร้านเองก็ได้นะ ฉันไม่อยากให้ใครมาดูถูกเธอ เธอจะได้เก็บเงินไปเรียนต่อได้ไวๆไง อิงฟ้า มาลองหั่นผักดูสิมา จะได้ลองทำตั้งแต่แรกนี่หั่นรากผักชี ระวังมือ โอเค หั่น
โอ๊ย ฉันจะทำยังไงดี ถ้าฉันไม่ช่วยคุณบัวลอย ฉันก็คงจะกลายเป็นคนไม่รู้จักบุญคุณคน แต่คุณไอซ์ก็
หายไวๆนะ แผลเนี่ย อย่าให้โดนน้ำนะ ส่วนผักพวกนั้นน่ะ เดี๋ยวฉันเตรียมเอง เธอคอยยืนดูก็พอ
ยายอิงฟ้าจดสูตรมาให้ซะละเอียดขนาดเนี้ย รอบนี้ฉันต้องชนะ แล้วร้านของฉันก็จะมีชื่อเสียงกว่าในไอซ์
งั้นผมขอชิมของคุณไอก่อนแล้วกัน
เชิญเลยครับ
คุณรังสรรค์ได้ดีมากเลยครับ น้ำซุปของคุณเยี่ยมมากเลยครับ ทีนี้ผมจะชิมของคุณนะครับ คุณบัวลอย อืมหอมมากเลยครับ อืม
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
อืมเข้มมากเลยคุณบัวลอย คุณทำอะไรมาเสิร์ฟผมเนี่ย
จริงเหรอคะ กรรมการลองชิมใหม่ไหมคะ ฉันว่ามันไม่เค็มนะคะ
งั้นคุณมาชิมดู แล้วตอบผมว่านี่มันเค็มหรือเปล่า
ทำไมมันเค็มงี้วะ ทำไมในเมื่อฉันใช้สูตรเดียวกับร้านนายทุกอย่าง นี่มันหมายความว่าไงเนี่ยอิงฟ้า
นี่ไม่ใช่สูตรจริงค่ะ หนูโกหก
นี่แกทำกับฉันแบบนี้ได้ไงฉันเป็นคนมีบุญคุณกับแกนะ
เพราะอิงฟ้า เขารู้จักถูกผิดแล้วไงครับ
ขอโทษนะคะคุณบัวลอย หนูไม่สามารถทำร้ายคุณไอซ์ คนที่ให้โอกาสหนู คนที่ไว้ใจหนูได้ค่ะ หนูขอโทษจริงๆนะคะ คุณไอซ์คะ ฉันมีเรื่องจะบอกค่ะ
มีอะไรเหรอ บอกฉันได้เลยนะ ฉันน่ะรับฟังได้ทุกเรื่องเลย
คือ คุณบัวลอยสั่งให้ฉันขโมยสูตรร้านคุณค่ะ เพื่อเอาไปใช้วันแข่งประจำปีนี้อะค่ะ
แล้ว ทำไมเธอถึงเอามาบอกฉันน่ะ ทั้งๆที่เธอมีโอกาสที่จะทำ มีโอกาสที่จะช่วยเจ้านายเธอแท้ๆ
คือ จริงๆแล้วคุณบัวลอยก็ดีนะคะ แต่ฉันไม่เคยรู้สึกว่า เขาจะแคร์ฉัน หรือนึกถึงฉันจริงๆเลย แต่ฉันมาทำงานกับคุณได้ไม่นาน คุณทำกับฉันเหมือนเป็นคนสำคัญ คุณไว้ใจฉัน คอยช่วยเหลือฉัน ฉันไม่อยากทำผิดซ้ำอีกอะค่ะ ถ้าคุณจับได้ คุณบัวลอยคงทิ้งฉันอีกเหมือนเดิม
เนี่ย ขอบคุณนะ ที่ซื่อสัตย์กับฉันน่ะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวที่เหลือ ฉันจัดการเอง เธอแค่ ทำตามแผนที่ฉันบอกก็แล้วกัน
ผมขอสั่งห้ามให้คุณบัวลอยประกวดการทำอาหารอร่อยประจำเขตอีก5 ปี แล้วผมจะลงบันทึกว่าคุณโกง
โอ้ย ทำไมเป็นแบบนี้วะอิงฟ้าป่าไว้ก่อนเถอะฉันจะมาเอาคืนแก ลงไป
การที่เธอทำแบบนั้นน่ะ ถือว่าช่วยฉันได้เยอะเลยนะ ขอบคุณเธอนะที่ซื่อสัตย์กับฉัน แล้วก็เรื่องที่เธอเคยทำผิดไว้อะ ฉันยกโทษให้นะ ตอนนี้เธอเป็นอิสระแล้ว
งั้น ฉันขอทำงานที่นี่ต่อนะคะ
ทำไม เธอไม่ไปทำงานที่อื่นนะ
คือ ฉันติดใจบะหมี่เกี๊ยวของคุณแล้วอะค่ะ คุณไนท์
งั้นก็ อยู่ทำงานกับฉันเป็นนานๆนะ เพราะถ้าไม่มีเธอเนี่ย ฉันคงคิดถึงแย่เลยแหละ
<coughs> แข่งขันทำอาหารนะครับ ไม่ใช่แข่งความหวานเกรงใจคนโสดแบบผมบ้างเดี๋ยวผมก็ปรับแพ้ซะเลยเนี่ย
ขอโทษครับ